ในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่อากาศดีๆ แบบนี้ ออกไปเที่ยวกัน เริ่มที่แรกด้วยวัดอรุณราชวราราม สถาปัตยกรรมที่สำคัญของเมืองไทย ไม่ว่าจะถ่ายจากมุมไหนก็สวย ศาลพระพรหมเอราวัณบอกเลยว่าสายมูต้องมา กราบไหว้ศรัทธาด้วยงานฝีมือ ไม่ว่าความประทับใจไหนก็เก็บได้หมด มวยไทย signature สายต่อสู้ที่ใครมาก็ต้องลอง content creator แบบเราจะพลาดได้ไง เหนื่อยมาทั้งวันแวะเยาวราชสักหน่อย ไม่ว่าจะของคาวของหวานก็มีครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เก็บทุกความสนุกความประทับใจ ไม่มีหล่นหาย ร่วมส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทย ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ผ่าน realme 12 Pro Plus 5G Be a Portrait Master.